สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมาแจ้งว่าที่ทำการไปรษณีย์จอมสุรางค์อำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานายวิระภัยสิงห์ขอนผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 3 เปิดเผยหลังคิกออฟเปิดให้บริการไปรษณีย์ 24 ชั่วโมงเป็นแห่งแรกในภูมิภาคว่าด้วยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดได้อนุมัติให้สำนักงานไปรษณีย์เขต 3 ให้ที่ทำการไปรษณีย์จอมสุรางค์ที่ตั้ง 48 ถนนจอมสุรางค์ญาติตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา 30000 เปิดให้บริการรับฝากไปรษณีย์บริการเงิน Pay at Post จากกำหนดเปิดให้บริการเดิมวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดตามประเพณีวันหยุดชดเชยเวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา เป็นการเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการตอบสนองความต้องการของพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มสินค้าออนไลน์เพื่อให้บริการรับฝากสิ่งของส่งทางไปรษณีย์โดยส่งได้ทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาปิดทำการนับว่าเป็นที่ทำการไปรษณีย์แห่งแรกในภูมิภาคและถือเป็นที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดนครราชสีมาเมืองที่มีความเจริญและมีประชาชนเป็นอันดับ 2 รองจากกรุงเทพมหานครที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดให้บริการตลอดเวลาตอบโจทย์ผู้ฝากไม่จำกัดเวลาส่งของอีกต่อไปบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดอยู่คู่กับคนไทยมาเป็นระยะเวลา 139 ปีและจะพัฒนาการให้บริการเคียงคู่กับประชาชนคนไทยอย่างมั่นคงยั่งยืนตลอดไปนอกจากนี้ยังมีการจัดแคมเปญไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลกซึ่งสามารถซื้อได้ในราคาใบละ 2 บาทณที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2565 และยังมีโปสการ์ดออนไลน์จำหน่ายด้วยสามารถส่งไปรษณียบัตรเพื่อรอลุ้นการจับรางวัลได้จนถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2565